สวัสดีเพื่อนๆชาว Specphone ที วี ทุกคน วันนี้เรามาชี้ชัดกันดีกว่าครับ ว่าตอนนี้เราสามารถหา Asus Zenfone 2 ที่ไหนกันได้บ้าง โดยเครื่องศูนย์ไทยครับ เริ่มกันที่ ไอ ที City โดยจะเป็นรุ่น ram สี่ กิกะไบต์ สนนราคาก็ตามมาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนครับว่าตอนนี้เป็นการขายให้กับผู้ที่สั่งจอง Asus Zenfone 2 ในงาน ที เอ็ม อี สองพันสิบห้า High End เท่านั้น และกว่าจะวางจำหน่ายแบบจริงจังก็คงจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายน ต่อมาเป็น Asus Store Thailand เป็นการขายผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น โดยจะเปิดให้เลือกซื้อ Asus Zenfone 2 รุ่น ram สี่ กิกะไบต์ ล็อตแรกในวันจันทร์ที่ผ่านมาจนถึงวันศุกร์นี้ครับ โดยจะเปิดขายทุกวันเริ่มจากเที่ยงเป็นต้นไป โดยจะมีการเก็บเงินปลายทางด้วยอีกต่างหาก ถือว่าดีมากๆเลย ปิดท้ายด้วย ดี แท็ก Online Store โดยจะมีความพิเศษตรงที่เป็นราคาถูกกว่าเจ้าอื่น แต่ก็ต้องแลกมากับการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็จ่ายค่าแพ็กเกจรายเดือนล่วงหน้าทางนี้ทางนั้น Asus Zenfone 2 ที่ขายผ่าน ดี แท็ก จะเป็นรุ่นที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ โดยจะเป็น Asus Zenfone 2 ram สี่ กิกะไบต์ ความจุ สามสิบสอง กิกะไบต์ สนนราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนรอไม่ไหวทีมงานแนะนำเพิ่มเติมเป็นเครื่องหิ้วนะครับ แต่ขอทำความเข้าใจเรื่องประกันนิดหนึ่ง ซื้อเครื่องนอกมาส่งซ่อมศูนย์ไทยก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เรียกง่ายๆว่าไม่มีประกันศูนย์นั่นเอง โดยที่แรกก็จะเป็นที่มาบุญครอง ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีอยู่แล้วแต่ราคาตอนนี้ถือว่าน่าคบหาแบบสุดๆ เรียกได้ว่าเท่ากับเครื่องศูนย์ไทยก็เป็นได้ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางก็คือ e-commerce จาก Lazada มีดีลเลอร์หลายเจ้าของ Asus Zenfone 2 เครื่องหิ้วผ่านทาง Lazada เยอะอยู่เหมือนกัน ราคาก็แพงกว่าราคาเครื่องศูนย์เล็กน้อย แต่แนะนำให้รอจังหวะใส่โค้ดส่วนลดราคาก็น่าจะพอคบหาอยู่เหมือนกัน และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของ Asus Zenfone 2 เพื่อนๆมีอะไรสอบถามสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ Specphone ที วี แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ